เอาหวัดดี FC ทุกคนก็วันนี้เราก็มาดูกันหลังหวยออกเนี่ย ว่าตัวไหนเข้าบ้าง ก็ อันนี้เลขตารางเนาะ เลขตารางก็ ที่ผมวงไว้ให้อ่ะ เห็นไหม30 25 65 29ตัวนี้18 15 19 45 35อันนี้ อันนี้ชุดไม่ห้ามซื้อเนี่ย มันก็โอเคผ่านไปนะไม่ ก็นี่แหละเลขตาราง แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีคนชอบดูแต่เลขตารางนี่แหละ เพราะว่าผม ทำมาเนี่ยมีแต่คนดูไอ้ตัวเลขตารางเนี่ยเยอะสุดเลย สงสัยคนชอบตัวนี้บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เข้าไปนะ30เนี่ยผมให้ดูเนี่ย1 2 3เนี่ยเห็นไหมให้ดูเลข1เลข2เลข3เนี่ยเห็นไหม3ก็เข้า30นี่ไง นี่ไงที่ผมวงไว้ให้ แล้วก็97 79นี่ไงที่ผมบอกแล้วว่า ผมจับคู่ให้อ่ะมันเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่แล้วแค่เอา ไปหาเลขเด่นๆมาสักตัวนึงแล้วก็มาจับวิ่งเลยยังไงก็เข้านี่แหละ ยังไงก็ได้ตังค์นะ ก็โอเคผ่าน เลขตารางผมจับให้มันเข้าทุกงวดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าทุกคนต้องไปหาเลขเด่นๆมาถ้าเรา แม่นแล้วก็ชัวร์จริงๆอ่ะมาจับใส่ตัวเดียวเลยยังไงก็ได้ตังค์ ก็นี่แหละก็เข้าไปที่03ก่อน79ก็นี่แหละเดี๋ยว ได้อีกวันสองวันนั่นแหละเดี๋ยวผมว่างแล้วผมจะมาลงเลขตารางชุดนี้ให้ แล้วก็อันนี้ที่ นี่ไง อันนี้สูตรบนกับสูตรล่าง เนี่ยมันสามารถออกมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะชุดข้างบนเนี่ยชุดเนี่ยสองชุดเนี่ย มันก็เข้าไปที่นี่30บน30แล้วก็นี่ ชุดล่างของเรามันหลุดมาสองงวดแล้วนะมัน เพราะมันขึ้นบนหมดเลยอ่ะ งวดที่ผ่านมาก็ขึ้นบนขึ้นบนหรือเปล่า งวด นี่แหละเลข นี่แหละชุดนี้ อันนี้ก็ยังไม่พลาดเลยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยชุดเนี้ย แต่มันมาเข้ามา3 4 3งวดหรือเปล่าถ้า3งวดติดแล้วมั้ง ที่ผมลงไปให้ น่าจะเป็น3งวดนะมันก็เข้ามาโดยตลอดนะแต่เนี้ย ผมก็ ทำสีให้อยู่เนาะ ก็มีแค่กี่ตัวเอง65 03 81เนี่ย65ตัวนี้ แล้วก็81 19 30เนี่ย ตัวนี้มันโดดขึ้นไปข้างบนอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวผมก็จะลงให้เหมือนเดิมแหละแต่มันผิดมา2งวดแล้วแต่มันขึ้นบนไป2งวดแล้วเหมือนกันนะเนี่ย2งวด3งวดได้ตัวเนี้ยที่ทำเป็นล่างแต่มันขึ้นไปบนอ่ะ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะลงให้เหมือนเดิมแบบนี้แหละ แต่ว่ารอผมว่างอีกวัน2วันเนี่ยแหละ แต่ว่าจริงๆผมบางทีผมก็เลือกให้ไม่ถูกจริงๆเราทุกคนก็ต้องดูเองด้วยแหละเนาะว่า เราต้องตัดสินใจเองด้วยแหละ ก็งวดนี้ก็เข้าไป30ตัวนี้เนาะอันนี้ก็30เนี่ย ก็เนี่ยแหละมาคุยดูกันหลังหวยออกว่าตัวไหนเข้าเฉยๆ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ